การตั้งโปรแกรมเครื่องหยอดเหรียญตู้น้ำดื่ม การตั้งโปรแกรมโปรแกรมทั้งหมดจะมีเจ็ดโปรแกรม ปุ่มจะมีสามปุ่ม ปุ่มโหมด ปุ่ม up ปุ่ม down ถ้ากดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง จะเป็นการตั้งโปรแกรมที่หนึ่ง จะมีปุ่ม up กับปุ่ม down กดปุ่ม up จะเป็นโปรแกรมที่สอง กดปุ่ม down จะกลับมาโปรแกรมที่หนึ่ง โปรแกรมที่หนึ่งใช้ตั้งเวลาจ่ายน้ำว่าหยอดหนึ่งบาทจะให้จ่ายกี่วินาที กดปุ่ม up ไปโปรแกรมที่สอง โปรแกรมที่สองจะเป็นการตั้งเวลาเปิดไฟหน้าตู้ กดปุ่ม up อีกครั้งไปโปรแกรมที่สามจะเป็นการตั้งเวลาปิดไฟหน้าตู้ ปกติจะปิดตอนหกโมงเช้า กดปุ่ม up อีกทีหนึ่งเป็นโปรแกรมที่สี่ โปรแกรมที่สี่จะเป็นการตั้งโปรแกรมโปรโมชั่น การแถมน้ำให้ลูกค้า กดปุ่ม up อีกทีหนึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ห้า โปรแกรมที่ห้าจะเป็นโปรแกรมทดสอบอุปกรณ์ต่างๆในเครื่อง กดปุ่ม up อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการตั้งเวลาของนาฬิกา กดปุ่ม up อีกครั้งหนึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เจ็ด โปรแกรมนี้จะเอาไว้ตั้งค่าความสว่างตรงตัวเลข พอกดปุ่ม up อีกทีหนึ่งก็จะเด้งออกมาที่หน้าจอหลักธรรมดา